จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง3บวก 6x กำลัง2ลบ 11x บวก6เราก็เริ่มนะครับขั้นแรกเราเขียนโจทย์ก่อน บวก6เท่ากับกี่วงเล็บคูณกันครับ3เราใส่ไปก่อน หลักการง่ายๆอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็เริ่มให้Q เลยครับ QX เท่ากับ ทันนะครับ ไม่เสียเวลาแล้วเราต่อเลยครับ Q ให้ไปดูที่ 6 ก่อนดูที่ 6 นะครับตัวประกอบของ 6 มีอะไรครับ
บวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสามบวกลบหก
บวกลบ 1 บวกลบ3บวกลบ6บวกลบหมดแล้วครับแค่นี้นะครับแล้วเราก็สุ่มเอาตัวเลขมาใส่นะครับใช้อะไรครับเพื่อความไวลบ3ใส่ไปเลยครับลบ3คูณ3ครั้งได้อะไร27เป็นลบ27เนาะ3และ2มีค่าเป็น9 9 6 54ลบ33บวก6ดูได้เท่าไหร่ครับได้0จริงไหม ได้0เนาะ เพราะฉะนั้นตัวแรกตรงนี้นะครับอันแรกก็ได้เป็น x บวก3นั่นเองครับตรงนี้มาใส่ครับ ตัวที่1นะครับที่เราทำตัวที่1ค่าที่1นะครับ ทันเนาะไม่งงเนาะ ตัวที่2ใช้เท่าไหร่ดีครับ x เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่2บวกลบ ลบนะครับลบ2นะครับลบ2ก็แทนค่าไป นะบอกเห็นภาพเลยไวๆลบ2แล้ว3เป็นมีค่าเป็นลบ8ลบ2แล้ว2มีค่าเป็น4เนาะ4 6 24ลบ22บวก6ก็มีค่าเท่ากับ0เหมือนกันครับ ผ่านนะครับ เสร็จแล้วเราคำตอบนี่แหละครับลบ2เนี่ยนะ ก็เป็น x บวก2ตัวที่2ครับ ผ่านนะครับ ตัวสุดท้าย อะไรครับ
หนึ่ง
ลบ1หรือบวก1
ลบหนึ่ง
ลบ1ลองดูนะจริงไหมทันเนาะ อ้าวเริ่มลบ1เนาะ ใส่เข้าไปค่ะอันไหนมี x ให้เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นลบ1ให้หมด ลบ1กำลัง3ได้ลบ1ลบ1กำลัง2มีค่าเป็น1 1คูณ6ได้6 11คูณลบ1ได้ลบ11
ได้ศูนย์ค่ะ
เออศูนย์จริงเปล่า
จริงค่ะ
โอเคโอเคจริงโอเค อันนี้ขั้นที่3คำตอบก็คือ x บวกนะครับ1เป็นคำตอบนั่นเอง โอเคนะมี3ตัว โอเค